สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะคะ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานวันสตรีไทยค่ะ ซึ่งทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับสมาคมสภาสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดขึ้นนะคะ เพื่อส่งเสริมให้สตรีนั้นมีความรู้ความสามารถในการช่วยกันพัฒนาประเทศต่อไปค่ะ
กระทรวงพม.ร่วมกับสภาสมาคมสตรีแห่งชาติในพระบรมราชินูปถัมภ์จัดงานวันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ และเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีด้วย
ครับวันนี้วันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวร่วมกับสภาสมาคมสตรีแห่งชาตินะครับได้จัดงานวันสตรีไทยเพื่อเชิดชูเกียรติสตรีที่ทำคุณงามความดีให้กับพี่น้องประชาชนกับประเทศชาตินะครับภาคเช้าเป็นการมอบรางวัลยกย่องสตรีของท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับภาคบ่ายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติกิจกรรมวันสตรีขอขอบคุณสตรีที่รับรางวัลวันนี้และก็แสดงความยินดีด้วยนะครับที่ทุกท่านได้เสียสละและทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
การจัดงานวันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายความภักดีปวงสตรีสืบสานการพัฒนาโดยนำเสนอให้เห็นถึงภาพรวมการดำเนินงานของกระทรวงพม.ภายใต้การขับเคลื่อนนโยบายวิกฤตประชากรโดยการเสริมพลังวัยทำงานให้สามารถตั้งตัวดูแลครอบครัวและพร้อมที่จะสูงอายุอย่างมีคุณภาพเพิ่มคุณภาพของเด็กและเยาวชนสร้างพลังผู้สูงอายุเพิ่มโอกาสและเสริมสร้างคุณค่าคนพิการและสร้างระบบนิเวศที่เอื้อต่อความมั่นคงของครอบครัว